ตัดภาพไปยังภายในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ณ ทะเลตะวันออกน้อย น้ำสีเขียวหยกเคลื่อนที่ราวกับมังกร มันกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอยู่เหนือผิวทะเล ผู้อมตะระดับหกหลายคนกำลังไล่ล่าและพยายามหยุดมัน เร็วเข้า น้ำกำลังไหลไปหาพวกเจ้า ดูนั่น คลื่น น้ำไหลสร้างคลื่นขนาดใหญ่ขึ้น ข้าจะหยุดมัน ระวัง ผู้อมตะระดับหกสองคนถูกคลื่นยักษ์กลืนกินเข้าไป บัดซบ ผู้อมตะที่เหลือใช้วิธีการของพวกเขาหยุดมันอย่างสิ้นหวัง เมื่อเวลาผ่านไป แสงสีขาวก็ส่องประกายขึ้น และปิดล้อมพื้นที่ทะเลในรัศมีสิบลี้เอาไว้ ร่างแยกกาลเวลาเหอชุนชิวปรากฏตัวขึ้น และใช้มือคว้าจับอากาศ หลังจากชั่วครู่ ค่ายกลวิญญาณอมตะระดับเจ็ดบนเส้นทางแห่งวารีก็ถูกกระตุ้นใช้งาน เมื่อมังกรวารีสีเขียวหยกไหลเข้าสู่ค่ายกลวิญญาณอมตะ มันกลายเป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่ กลุ่มผู้อมตะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี เหอชุนชิวตรวจสอบค่ายกลอีกครั้ง เมื่อมั่นใจว่าไม่มีปัญหา เขาจึงสามารถถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก มังกรวารีสีเขียวหยกเป็นทรัพยากรอมตะระดับเจ็ด หลังจากฟางหยวนก่อตั้งกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ เขาได้รับทรัพยากรอมตะจำนวนมากจากกองกำลังพันธมิตรฝ่ายธรรมะของทะเลตะวันออก มังกรวารีสีเขียวหยกเป็นหนึ่งในนั้น เหอซุนชิวเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างค่ายกลวิญญาณอมตะของที่นี่ เขาสั่งให้ผู้อมตะระดับหกเหล่านั้นป้องกันไม่ให้มังกรวารีสีเขียวหยกหลบหนีไปที่อื่น หลังจากใช้ความพยายามมาหลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จ มันกลายเป็นหนึ่งในจุดชีพจรของเส้นโลหิตวารีของทะเลตะวันออกน้อย ในอนาคต ทะเลบริเวณนี้จะกลายเป็นทะเลสีเขียวหยก วังน้ำวนศักดิ์สิทธิ์ น้ำพุสมบัติทั้งเจ็ด เกาะน้ำแข็งพันปี วารีพิสุทธิ์ คลังไข่มุกวารี สองสามวันที่ผ่านมา ทะเลตะวันออกน้อยมีจุดชีพจรเพิ่มขึ้นมากกว่าสิบจุด ยังเหลืออีกสามจุดเท่านั้นก่อนที่เราจะสามารถสร้างเส้นโลหิตวารีอีกหนึ่งวง เหอซุนชิวกำลังคิดเรื่องนี้ ขณะที่หนึ่งในกลุ่มผู้อมตะถามอย่างสุภาพ นายท่าน ข้าสงสัยว่ามีคำสั่งอื่นอีกหรือไม่ เหอซุนชิวโบกมือส่งท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลาออกไป ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้พวกเขา พวกเจ้ากลับได้ เหอซุนชิวกล่าว กลุ่มผู้อมตะจากไปหลังจากแสดงความขอบคุณ พวกเขายุ่งมาก พวกเขาต้องแก้ปัญหาและทำให้สภาพแวดล้อมของมิติช่องว่างจักรพรรดิเกิดเสถียรภาพ เมืองหลอมรวมดารามีภารกิจนับไม่ถ้วน หลังการต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลั่ง มิติช่องว่างจักรพรรดิประสบปัญหาหลักสองประการ ปัญหาแรกคือ ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความปั่นป่วน หลังจากฟางหยวนกลายเป็นผู้อมตะระดับเก้า ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในเวลาเดียวกัน แหล่งทรัพยากรบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมก็ปรากฏขึ้นด้วยตัวของมันเอง ปัญหาที่สองคือ มิติช่องว่างจักรพรรดิกำลังขาดกำลังคน ฟางหยวนสูญเสียผู้ใต้บังคับบัญชาในการต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลั่งประมาณห้าสิบคน ส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากภัยพิบัติ คนกลุ่มนี้ไม่สามารถฟื้นคืนชีพ ท่ามกลางพวกเขามีราชาอสูรร่วมอยู่ด้วย ส่วนที่สามารถฟื้นคืนชีพ พวกเขายังเป็นผู้ใช้วิญญาณอยู่ในเวลานี้ สถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างน่าอึดอัดใจ เนื่องจากคนเหล่านั้นยังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในมิติช่องว่างจักรพรรดิในเวลานี้คือ เหอซุนชิว อูสวย เทพธิดาเมี่ยวหยิน เทพธิดากระต่ายขาว และผู้อมตะระดับแปดคนอื่นๆ การสร้างค่ายกลวิญญาณอมตะเป็นงานที่มีเพียงเหอซุนชิวและอูสวยเท่านั้นที่ทำได้ แม้พวกเขาจะไม่ได้บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งค่ายกล แต่พวกเขามีระดับความสำเร็จเท่ากับร่างหลัก เหอซุนชิวเข้าสู่ค่ายกลวิญญาณอมตะตับแห่งชีวิตมาหลายครั้งแล้ว เขาไม่มีเวลาพักผ่อนแม้แต่น้อย บางทีข้าควรขอให้ร่างหลักนำผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกเข้ามาช่วยพวกเรา เหอซุนชิวคิดกับตนเอง เปรียบเทียบกับมนุษย์ เผ่ามนุษย์กลายพันธุ์ต้องพึ่งพาฟางหยวนมากกว่า ความน่าจะเป็นที่พวกเขาจะทรยศมีเพียงเล็กน้อย ในเวลาเดียวกัน ทะเลตะวันออกน้อยก็ต้องการผู้อยู่อาศัย เปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่น ทะเลตะวันออกน้อยมีเพียงสามทวีปของเผ่ามนุษย์ขน แม้ประชากรของเผ่ามนุษย์ขนจะมีไม่น้อย แต่พื้นที่อื่นของทะเลตะวันออกยังว่างเปล่า ขณะที่ร่างแยกและผู้ใต้บังคับบัญชาของฟางหยวนกำลังพัฒนามิติช่องว่างจักรพรรดิ ร่างหลักของเขากำลังปกป้องกายาสวรรค์ ปัง ปังปังปัง ท่าไม้ตายของฟางหยวนทุบตีกายาสวรรค์อย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ไม้เท้าของเขาไม่มีหนามน้ำแข็ง แต่มันเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิง กายาสวรรค์อดทนต่อการทุบตีของฟางหยวนและไม่ส่งเสียงใดๆออกมา มันม้วนตัวเป็นทรงกลม ขณะที่ชั้นน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนร่างกายของมันถูกไม้เท้าเพลิงทำลายทีละเล็กทีละน้อย ยิ่งสวรรค์สีขาวและสวรรค์สีดำรวมตัวกันมากเท่าใด กายาสวรรค์ก็ยิ่งได้รับอิทธิพลมากเท่านั้น แต่ฟางหยวนยังค่อนข้างผ่อนคลาย เขาดูแลกายาสวรรค์พร้อมกับฝึกฝนท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ในเวลาเดียวกัน ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ที่เขากำลังฝึกฝนอยู่ในเวลานี้ คือท่าไม้ตายเดิมของเทพอมตะสวรรค์พิภพ เทพอมตะสวรรค์พิภพไม่มีวิญญาณอมตะความลับสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงใช้วิญญาณอมตะตาข่ายสวรรค์เป็นแกนกลาง และทดแทนด้วยทรัพยากรอมตะบนเส้นทางสวรรค์จำนวนมาก หลังจากใช้ท่าไม้ตายนี้ ร่างกายของฟางหยวนจะถูกปกคลุมด้วยร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางสวรรค์ที่ดูคล้ายกับตาข่าย เมื่อใดก็ตามที่บางคนพยายามอนุมานหรือตรวจสอบเขา ตาข่ายสวรรค์จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปจากความจริง ดังนั้นความสามารถที่แท้จริงของท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ก็ไม่ใช่การซ่อนตัวเองจากการอนุมาน แต่เป็นการหลอกลวง และทำให้พวกเขาเข้าใจผิด ฟางหยวนเข้าใจแก่นแท้ของท่าไม้ตายนี้แล้ว เมื่อร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางสวรรค์ของตาข่ายสวรรค์หมดลง ท่าไม้ตายนี้ก็จะหยุดทำงาน ในทางกลับกัน ยิ่งข้าใช้ทรัพยากรอมตะบนเส้นทางสวรรค์มากเท่าใด ท่าไม้ตายนี้ก็จะแข็งแกร่งและอยู่ได้นานเท่านั้น ฟางหยวนคาดหวังที่จะใช้สิ่งนี้หลอกลวงเทพทั้งสอง ในทางทฤษฎี ตราบเท่าที่เขามีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางสวรรค์มากพอ เขาจะสามารถป้องกันการตรวจสอบของสองเทพ และสามารถหลอมรวมวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับเก้า ตอนนี้ฟางหยวนมีลูกท้อเหลืองอมตะมากกว่าหนึ่งร้อยผล เมื่อเขาบรรลุข้อกำหนดขั้นต่ำ เขาจะเริ่มหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับเก้า ฟางหยวนต้องการหลอมรวมวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับเก้าอย่างรวดเร็วที่สุด เพราะเขารู้ว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำมัน การต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่งเพิ่งจบลง วิธีการของสามเทพถูกเปิดเผย ตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถดัดแปลงท่าไม้ตายของตนเอง ดังนั้นหากการต่อสู้ปะทุคืน ฟางหยวนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ ท้ายที่สุดเขาก็มีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋ามากกว่าเทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือด หากเขาพลาดโอกาสนี้ เมื่อสองเทพสามารถดัดแปลงท่าไม้ตายของพวกเขา ผลการต่อสู้จะกลายเป็นไม่แน่นอน พลังงานอมตะของข้าคือจุดอ่อน หากข้าไม่ใช้โอกาสนี้เพื่อแก้ปัญหา ในอนาคต พลังงานอมตะของข้าจะน้อยกว่าเทพทั้งสองเสมอ ข้าจะถูกกดดันด้วยสิ่งนี้ทุกครั้ง ฟางหยวนเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน จากนั้นก็ตัดภาพไปยังถ้ำสวรรค์นิรันดร เทพอมตะตะวันเดือดตะโกน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง สายตาของเขามองทะลุถ้ำสวรรค์นิรันดรออกไปทั่วทั้งห้าภูมิภาค ดี ด้วยความช่วยเหลือจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคจากถ้ำสวรรค์นิรันดร ข้าสามารถมองเห็นโชคของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในห้าภูมิภาค เขาตรวจสอบวังสวรรค์เป็นอันดับแรก จากนั้นเขาก็หันหน้าไปทางทะเลตะวันออก แต่เขากลับไม่พบฟางหยวน เทพอมตะตะวันเดือดตะลึง เขารีบค้นหาและพบโชคที่ดูพิเศษอยู่ในสวรรค์สีขาวดำ โชคนี้กำลังลุกไหม้เหมือนกองไฟ เมฆรูปนกกระเรียนกำลังถูกเผาไหม้อยู่ภายใน กายาสวรรค์งั้นหรือ ดวงตาของเทพอมตะตะวันเดือดส่องประกายคืน เขาหัวเราะอย่างเต็มที่ ตอนนี้เขาเข้าใจสถานการณ์ของฟางหยวนแล้ว กายาสวรรค์ถูกทิ้งไว้โดยเทพปีศาจปล้นสวรรค์ ฟางหยวนใช้มันบุกถ้ำสวรรค์ในสงครามชะตากรรม ด้วยการหลอมรวมของสวรรค์ทั้งสอง กายาสวรรค์จึงได้รับผลกระทบ ฟางหยวนต้องปกป้องมัน นี่เป็นท่าไม้ตายอมตะระดับเก้าที่ไม่ธรรมดา ฟางหยวนกำลังมีปัญหา มันเป็นโอกาสที่ดีที่ข้าจะโจมตี ระหว่างสงครามชะตากรรม ฟางหยวนใช้กายาสวรรค์อย่างเปิดเผย ถ้ำสวรรค์นิรันดรร่วมมือกับเขาหลายครั้ง ดังนั้นเทพอมตะตะวันเดือดจึงรับรู้ข้อมูลนี้ หลังจากตระหนักถึงเรื่องนี้ เทพอมตะแห่งภาคเหนือก็เดินทางไปยังทะเลตะวันออกโดยไม่ลังเล ในสวรรค์สีขาวดำ ฟางหยวนถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะเผยรอยยิ้มบาง เขาตระหนักถึงการตรวจสอบของเทพอมตะตะวันเดือด เขาตั้งใจใช้โอกาสนี้เพื่อทดสอบท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ ผลที่ได้คือ เทพอมตะตะวันเดือดเคลื่อนไหวทันที เทพอมตะตะวันเดือดกำลังมา แล้วเทพอมตะกลุ่มดาวจะมาหรือไม่ ดวงตาของฟางหยวนส่องประกายขึ้น ตัดภาพไปยังทะเลตะวันออก ณ ใต้ทะเลน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่อยู่ในสายตาของสองผู้อมตะตระกูลซู ทั้งสองเป็นผู้อมตะระดับเจ็ด หนึ่งคือซูเฉิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษา อีกหนึ่งคือซูหมิงหวาน เขาบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งความมืด พวกเขาเดินทางมาที่นี่ด้วยคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับเจ็ด คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังนี้เรียกว่าศาลาหินเพลิง มันเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งที่หาได้ยาก รูปลักษณ์ของมันคล้ายกรงนกหินสีทองขนาดใหญ่ ศาลาหินเพลิงปลดปล่อยแสงสีน้ำเงินเข้มออกมาปิดกั้นน้ำทะเลที่อยู่รอบๆ แต่ถึงกระนั้น ความหนาวเย็นก็ยังแผ่ซ่านเข้าไปภายใน หลังจากมาถึงภูเขาน้ำแข็ง คิ้วและเส้นผมของผู้อมตะทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดน้ำแข็ง หนาวมาก ภูเขาน้ำแข็งลูกนี้เกิดจากน้ำแข็งลี้ลับพันปี ศาลาหินเพลิงไม่สามารถป้องกันมันได้นานนัก เราต้องรีบดำเนินการ ผู้อมตะตระกูลซูพูดคุยกัน ก่อนจะกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งของศาลาหินเพลิง ทันใดนั้นเสียงแตกร้าวก็ดังขึ้นที่มุมหนึ่งของภูเขาน้ำแข็ง หลังจากชั่วครู่ ซูเฉินก็เริ่มเก็บรวบรวมเศษชิ้นส่วนน้ำแข็งลี้ลับพันปีเอาไว้ในมิติช่องว่างของเขา ศาลาหินเพลิงโจมตีภูเขาน้ำแข็ง ขณะที่สองผู้อมตะเก็บรวบรวมชิ้นส่วนน้ำแข็งลี้ลับพันปีอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงเวลาดีๆมักอยู่ไม่นาน ปลาดาวพิษน้ำแข็งที่อยู่รอบๆตื่นตกใจ และพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สองผู้อมตะตระกูลซูรู้สึกถึงแรงกดดัน ข้าจะล่อพวกมันออกไป เจ้าต้องเก็บรวบรวมน้ำแข็งลี้ลับพันปีให้ได้มากที่สุด ซูเฉินบินออกจากศาลาหินเพลิง แม้เขาจะเป็นผู้อมตะระดับเจ็ด แต่การต่อสู้กับฝูงปลาดาวพิษน้ำแข็งใต้ทะเลลึกยังมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ซูหมิงหวานที่ถูกทิ้งไว้ในศาลาหินเพลิงก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน มันไม่ง่ายที่จะเก็บรวบรวมชิ้นส่วนน้ำแข็งลี้ลับพันปี กระทั่งกองกำลังใหญ่เช่นตระกูลซูยังต้องส่งผู้อมตะระดับเจ็ดสองคนออกมา พร้อมกับคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับเจ็ด แต่ตระกูลซูไม่มีทางเลือก ในฐานะสมาชิกกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาถูกฟางหยวนบังคับให้รวบรวมทรัพยากรบนเส้นทางแห่งวารี หลังจากทั้งหมด ฟางหยวนต้องการใช้พวกมันสร้างจุดชีพจรของเส้นโลหิตวารีในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ด้วยธรรมชาติแล้ว ตระกูลซูไม่ขาดแคลนทรัพยากรดังกล่าว แต่พวกเขาไม่ต้องการสูญเสียสมบัติส่วนตัว เนื่องจากภูเขาน้ำแข็งลูกนี้อยู่ในพื้นที่ปกครองของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงส่งผู้อมตะออกมารวบรวมน้ำแข็งลี้ลับพันปีเพื่อมอบให้ฟางหยวน เร็วเข้า เร็วเข้า ซูหมิงหวานเร่งความเร็ว แต่เขายังเก็บน้ำแข็งลี้ลับพันปีได้ไม่เพียงพอ สิ่งที่แย่กว่าคือ ฝูงฉลามที่ถูกรบกวนว่ายเข้ามาหาศาลาหินเพลิง เฮ้อ เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องถอย ซูหมิงหวานถอนหายใจและรู้สึกหมดหนทาง เขาเพิ่งพบภูเขาน้ำแข็งหลังประสบปัญหามากมาย แต่การรวบรวมน้ำแข็งลี้ลับพันปีทำให้เกิดความโกลาหล ความสงบถูกทำลาย ฝูงสัตว์อสูรเข้าสู่การต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆ การเก็บรวบรวมน้ำแข็งลี้ลับพันปีในสถานการณ์นี้มีความเสี่ยงสูงมาก ทางเลือกที่ดีที่สุดของซูหมิงหวานและซูเฉิงคือการจากไป แต่เพียงเมื่อซูหมิงหวานกำลังจะจากไป กลิ่นอายที่ทรงพลังกลับเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ทะเลแห่งนี้เอาไว้ การแสดงออกของซูหมิงหวานเปลี่ยนแปลงไป สัตว์อสูรทั้งหมดหลบหนีกระจัดกระจายกันไปด้วยความตื่นตระหนก ซูหมิงหวานอุทานด้วยความตกใจ นี่คือกลิ่นอายของเทพ เขารู้สึกราวกับดวงอาทิตย์กำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา เทพอมตะตะวันเดือด เขาบุกโจมตีทะเลตะวันออกงั้นหรือ ซูหมิงหวานรีบแจ้งเตือนซูเฉิน ซูเฉินที่อยู่ห่างออกไปตกตะลึง รีบรายงานผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งเร็วเข้า เทพอมตะตะวันเดือดเคลื่อนที่ไปทางฐานทัพใหญ่ตระกูลซูของเรา ซูเฉินกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว การต่อสู้ระหว่างเทพจะปะทุขึ้นในอาณาเขตของตระกูลซูหรือไม่ ซูหมิงหวานคาดเดา ขณะที่ใบหน้าของเขากลายเป็นซีดเผือด อย่างไรก็ตาม เทพอมตะตะวันเดือดกลับไม่ได้เดินทางต่อไป เขาหยุดอยู่เหนือทะเลน้ำแข็ง เทพอมตะตะวันเดือดปลดปล่อยกลิ่นอายที่ยิ่งใหญ่ออกมา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทอง เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันน่าสะพรึงกลัว สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทั้งหมดต่างหลบหนีไปด้วยความตื่นตระหนก ด้วยเหตุนี้ สถานการณ์ของผู้อมตะตระกูลซูจึงได้รับการแก้ไข แต่พวกเขากลับไม่พอใจกับมัน พวกเขาเริ่มคาดเดา เทพอมตะตะวันเดือดจะทำสิ่งใด เทพอมตะตะวันเดือดหยุดอยู่ที่ทะเลน้ำแข็ง บนสวรรค์สีขาวดำ ฟางหยวนตระหนักถึงเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว เทพอมตะตะวันเดือดไม่ได้ปกปิดกลิ่นอายของตน สิ่งนี้เหมือนกับการพยายามบอกฟางหยวนว่าเขามาถึงแล้ว ตัดภาพไปยังสวรรค์สีขาวดำ ดังนั้นแผนการของเขาก็คือ หยุดอยู่ที่ทะเลน้ำแข็ง ฟางหยวนวิเคราะห์อย่างสงบ หลังการต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลัง แม้เทพอมตะตะวันเดือดจะฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่พลังการต่อสู้ของเขายังไม่เพิ่มขึ้นมามากนัก เมื่อเทพอมตะตะวันเดือดออกจากถ้ำสวรรค์นิรันดร ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าของเขาจะด้อยกว่าฟางหยวน การโจมตีฟางหยวนโดยไม่ให้ฝ่ายหลังมีเวลาตั้งตัวไม่มีประโยชน์ นอกจากนั้น เทพอมตะกลุ่มดาวจะกลายเป็นผู้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้ แผนการของเทพอมตะตะวันเดือดคือการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคของทะเลตะวันออก เมื่อเขาปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคทั้งหมดของทะเลตะวันออก เขาจะมีความได้เปรียบในการต่อสู้ที่ทะเลตะวันออก แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในทะเลตะวันออก แต่เขายังสามารถใช้ท่าไม้ตายจากภาคเหนือ เพื่อส่งผลกระทบต่อทะเลตะวันออก อาจกล่าวได้ว่า เทพอมตะตะวันเดือดกำลังสร้างค่ายกลในฐานทัพของฟางหยวน ฟางหยวนไม่สามารถทำสิ่งใดได้มากนักกับเรื่องนี้ เว้นเพียงเขาจะละทิ้งกายาสวรรค์ และไปเผชิญหน้ากับเทพอมตะตะวันเดือด แต่หากฟางหยวนทำเช่นนั้น เทพอมตะตะวันเดือดจะล่าถอย ขณะที่ฟางหยวนจะสูญเสียท่าไม้ตายอมตะระดับเก้า หากเทพอมตะตะวันเดือดต่อสู้กับฟางหยวน พลังงานอมตะของฟางหยวนจะลดลงไปอีก หากการต่อสู้ปะทุคืน แม้เทพอมตะตะวันเดือดจะเสียเปรียบ แต่เขาก็จะไม่ถูกสังหารด้วยง่าย ในความเป็นจริง ฟางหยวนคาดเดาไว้แล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ตั้งแต่สวรรค์ทั้งสองหลอมรวมกัน ฟางหยวนก็ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกายาสวรรค์เรียบร้อยแล้ว เขาวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อยกระดับวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ สำหรับฟางหยวน จุดอ่อนของเขาคือสิ่งที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ เทพอมตะตะวันเดือดตกลงสู่หลุมพรางของเขาแล้ว ต่อไปก็ถึงคราวของเทพอมตะกลุ่มดาว ตัดภาพไปยังวังสวรรค์ ดวงตาคู่งามของเทพอมตะกลุ่มดาวมองไปทางทะเลตะวันออก ตะวันเดือด นางพึมพำ เทพอมตะตะวันเดือดเลือกทะเลน้ำแข็ง เพราะสถานที่แห่งนี้อยู่ติดกับภาคกลาง ด้วยการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคของทะเลแห่งนี้ เทพอมตะตะวันเดือดจะสามารถคุกคามภาคกลางเช่นกัน หลังจากค้นพบปัญหาของฟางหยวน ตะวันเดือดเคลื่อนไหวทันที แต่เขาไม่ได้ต่อสู้กับฟางหยวน นี่แสดงให้เห็นว่าพลังการต่อสู้ของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก นอกจากนั้นเขายังระวังข้า เทพอมตะกลุ่มดาวไตร่ตรอง หากปราศจากเทพอมตะกลุ่มดาว เทพอมตะตะวันเดือดจะบุกโจมตีฟางหยวนบนสวรรค์สีขาวดำโดยตรง เหตุผลเป็นเพราะเขามีพลังงานอมตะจำนวนมาก แม้ฟางหยวนจะแข็งแกร่งกว่า แต่เขาก็ไม่สามารถสังหารเทพอมตะตะวันเดือด การต่อสู้ยืดเยื้อจะเป็นประโยชน์ต่อเทพอมตะตะวันเดือด หลังการต่อสู้ พลังงานอมตะของฟางหยวนจะลดลงอย่างมาก เขาจะไม่สามารถชิงความได้เปรียบในการแข่งขันปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม การดำรงอยู่ของเทพอมตะกลุ่มดาวทำให้สถานการณ์แตกต่างออกไป หากเทพอมตะตะวันเดือดเผชิญหน้ากับฟางหยวน เทพอมตะกลุ่มดาวจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด พิจารณาจากจุดนี้ อาจกล่าวได้ว่า เทพอมตะกลุ่มดาวกำลังช่วยฟางหยวน กายาสวรรค์ เทพอมตะกลุ่มดาวรีตามองฟางหยวน นางไม่สามารถปล่อยให้ท่าไม้ตายอมตะระดับเก้านี้คงอยู่ต่อไป ในสงครามชะตากรรม นี่คือท่าไม้ตายที่อนุญาตให้ฟางหยวนบุกวังสวรรค์ ตราบเท่าที่กายาสวรรค์ยังอยู่ ฟางหยวนก็สามารถบุกวังสวรรค์และถ้ำสวรรค์ของสองสวรรค์ได้ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ เทพอมตะกลุ่มดาวจึงเริ่มวางแผน ในเวลาต่อมา นางเชื่อมต่อกับสวรรค์สีเหลืองและติดต่อฟางหยวน เทพอมตะแห่งความรัก ข้าต้องการให้เจ้าช่วยหลอมรวมวิญญาณอมตะ เทพอมตะกลุ่มดาวกล่าวด้วยรอยยิ้ม สายตาของฟางหยวนสั่นไหวเล็กน้อย เขาเข้าใจเจตนาของนาง วิญญาณอมตะดวงใดที่เจ้าต้องการ นอกจากนี้เจ้าจะจัดการเทพอมตะตะวันเดือดอย่างไร เทพอมตะกลุ่มดาวตอบกลับทันที ข้าต้องการวิญญาณอมตะความคิดดารา วิญญาณอมตะเนตรดารา และวิญญาณอมตะนิรันดร ฟางหยวนเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเปิดปากตอบ ตกลง แต่ข้าต้องการเห็นความจริงใจของเจ้า แน่นอน นี่คือความจริงใจของข้า หลังกล่าวจบคำ เทพอมตะกลุ่มดาวก็บินไปยังภาคเหนือ